เจ๊เจ๊เจ๊ โอ้ คือมันคืออีหยังเขาแท้
เอาแล้ว เอาแล้ว ไอ้เกียร์ เอาแล้ว
ไม่ ไม่ เอาไม่ ไม่ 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 เออ บ่ได้ลง บ่ได้ลง บ่ไหวลง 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 เอา จะบอกเอาถู เอามา แม่ครูอย่าปาก
เย็น ใจเย็น
ๆ อย่าฟ้าวดึง ค่อยๆ ดึง ว้าย เฮ็ด
เอาลง เอาลง
เอาดึงแน่นๆ
ดึงแน่นๆ
ค่อยๆ เด้อ
ไป ตัวย่างไป ตัวย่าง ไปย่าง
ค่อยๆ ย่าง ค่อยๆ ค่อยๆ เอาไว้
ผิดเงื่อนไข เขาไม่ให้ใช้ยาง ให้ใช้แค่ฟางที่ครูกำหนดให้ ไปเลือกเลยนะครับ จะเอาลงหลุมไหน เชิญเลย แต่ละหลุมก็จะยากต่างกัน เลือกเอา
โอ้ย แม่งเอ้ย ไปไสนี่ ไปไสนี่
โอ้ย ตัว เอา ข้าม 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 น้ำ ข้าม ข้าม สูง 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 สูง
เอาไหม
เอาไหม ไปเฮ็ดไหม
เปิดตาเลย
คนสุดท้ายไปนี่ห้าลูก
โอ้ ครูจีเป็นคนห่วง โอ้ กูบ่เอาเด้อ
ไม่มีใครทำเลยนะนี่ ทำกันเอง
ไปแล้ว ไปแล้ว เตรียมตัว เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เปียกไว้
ลงเลยลูก ลงเลย มือลูกมือระวังเข้ารอบ เออ
มือออกไปได้แล้ว
จับเชือก จับเชือก
โดด